สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Naruto Uzumaki Kurama Link Mode Naruto Uzumaki Kurama Link Mode เออ มือได้มาเยอะ ใบหน้า บิ๊กลาเซนกัน ลาเซน ชูริเคน อืม น่าจะเป็นมือที่เอาไว้ใส่พวกลาเซนกัน ไลเซนชูริเคน อือหือ กระโปรงเขาแบบผ้าคลุมเขามี มีไอความร้อนเป็นย้อยๆขึ้นมาด้วย ไฟไฟ มีสองถาดครับ ถาดมือน้อย กับถาด ถาด ถาดตัวโมเดล อุซุมากินารุโตะ คุราม่าลิงโหมด อู้เป็นยางครับ เป็นยางยาง แล้วเวลาเก็บเก็บไงเนี่ยทีนี้ เวลาผมเก็บผมต้องใส่ไว้ในถุงนะ แล้วมันจะ ถ้าถุงกดลงแล้วไอ้นี่ก็เสียดี อ้าว ต้องยืนเหรอ <laughs> ตายแล้ว อืม มีพลาสติกรองมาหลายชั้นนะฮะ อันนี้หลุดออกมาแล้ว แล้วก็ตรงแขนด้วย อืม เออ ทำไมบางตัวเขาทำแบบ เขาเก็บละเอียดเนาะ บางตัวเขาก็ให้มาแค่ไอ้ตรงพุง อ่า ตรงแขน ออกหมดแล้วนะ อ่า หมดแล้ว โอ้โห มันดูชี้ดูชัด ดูชี้ดูตั้งไว้หมด <laughs> เวลาเก็บจะเก็บไงวะนี่จะขาดไหมเนี่ย แล้วก็คือแบบน้อยมากตรงเนี้ย อืม เส้นน้อยๆ ขยับได้ ลง มีขยับลง แล้วก็ขยับขึ้น ไม่มีขยับ ไม่มีลงแบบลงสุดนะฮะ สีเท้าไม่เท่ากัน นิ้ว นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนิ้วนางเนี่ยจะอ่อนกว่านะฮะ ส่วนตรงกลางนี่สีส้ม นิ้วสีอย่างนี้เลย มีตัดเป็นขาดขาดไว้ให้นะฮะ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีเพียงหัวใจ สำหรับ
เอาโอเค นารุโตะยืนนิ่งๆฮะ
ใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก ไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
นี่คือยืนตรง เป็นวัสดุออกแนวมันๆทั้งตัวเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าลายนิ้วมือจะติดง่ายไหม
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
โอเค อ่ะ
ข้ามเดือนข้ามปี
ก้มหน้า
ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใคร
เงยหน้า
จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่
หันซ้าย
อยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่
หันขวา
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
คอเสื้อแบบ เดี๋ยวนะ ต้องจับคอมาดีๆ มันถึงจะตรง เออ คอ เอี้ยวซ้าย เอี้ยวขวา กางแขน หมุนแขน มันก็ดูหมุนได้นั่นแหละ แต่ว่ามันนี่หมุน แต่คือไอ้ตรงไหล่ข้างในเนี่ย เนี่ยไอ้ตัว butterfly joint มันก็ มันก็หมุนได้อีกชั้นหนึ่งนะฮะ ดังนั้นถ้าจะจับหมุนมันต้องแบบ ระวังระวังหน่อย อ่ะ ครบรอบอยู่ butterfly joint ดึบดึบดึบ ทั้งสองข้างฮะ ข้อศอก แล้วก็มี bicep หมุน วืบ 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 ข้อมือ โอ้ ข้างในหมุนได้อีก มัน มันไม่ใช่แค่ตรงข้อมือ ไอ้ตัว เงือบเงือบนี่นะฮะ ข้างในเนี่ย ไอ้แขนในเสื้อเนี่ย แขนตัวเนี้ย หมุนได้ด้วย นี่ เออ ตัวแขนข้างในก็หมุนได้อีกชั้นหนึ่งฮะ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี
ก้มตัวสิ
คนนี้คงมีแค่เพียง
เอนตัว เอนตัวจะติดไอ้ตัวเสื้อคลุมครับ แต่ก็ดูขยับได้ดีนะ ไอ้ตรงช่วงอกเนี่ย
การรอไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
เตะไปข้างหน้า เตะไปข้างหลังก็น่าจะได้นะครับ แต่ว่า อ๋อ ติดก้น ติดก้น เตะไปข้างหลังได้เท่านี้ ติดตูด อืม ติดตูด ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ เตะไปข้างหลังได้เท่านี้ เข่าครับ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
มีต้นขาเลยนะ ต้นขาหมุนได้ ต้นขาหมุนได้อย่างนี้ วืบ วืบ นี่ วืบ <laughs>
ไม่มีใคร เลยอยาก
กลางขาสิ
เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
ได้ ถ้าไม่ติดไอ้ตัวผ้าคลุมเนี่ย ก็ ก็จะไปได้ไกลขึ้นนะเนี่ย น่าจะได้ร้อยแปด ร้อยแปดสิบองศาอยู่นะ ไหมวะ อ่ะ ประมาณเนี้ย
ที่มีจิตใจที่ตรงกัน ที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
ข้อเท้าครับ แล้วก็บิดอย่างนี้ได้ นี่คือความเจ๋งของพวก พวกนารูโตะ เขาออกแบบได้ค่อนข้างแบบยืดหยุ่นนะครับ ข้อเท้าดี มีปลายเท้าด้วย
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใคร โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉัน และมาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารฟันหรือว่ายามตื่น
การขยับดีนะผมว่าผมชอบ
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืน โปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
นี่โอ้โหผมว่าเนี่ยสมราคา แต่ตัวหยำฉานี่แบบ ไม่ค่อยได้นะผมว่า มีอยู่ไม่กี่อย่าง มือก็น้อย อ้าวใบหน้าที่ได้มานะครับ
ร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี
น่ายิ้ม
คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม
หน้าตาโบ
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก
โหมดเซียนกบก็มา
ไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
กัดฟัน ได้มาเพิ่มอีกสามหน้าสี่หน้า ได้มาเพิ่มอีกสี่หน้าครับ มือ มือนี่อย่างเยอะ ลายดราก้อนบอลน่าจะทำมือเยอะๆอย่างนี้เนาะ
โสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใคร
มือเยอะ
สนใจ
มืออย่างเยอะเลย
จะมีสักคนนั้น
ยังมี นอกจากมือพวกมือปกติ ยังมีมือที่ใช้ใส่เอฟเฟกต์ด้วย
ให้เราเดินเคียงคู่กัน
มือหนึ่ง มือชี้นิ้วชี้ แฉนแชน มือชูสองนิ้ว ทั้งสองข้างเลย ชึง มือไขว่คว้า มือปล่อยพลัง แล้วก็มือเหมือนแบบว่า จับอะไรสักอย่าง มือนี้จับอะไรวะ จับมือกัน จับมือเลย <laughs> มือใช้จับมือตัวเอง แล้วก็ถาดที่สอง ถาดมือที่ไว้ใส่เอฟเฟกต์
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใคร โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เรา
อันนี้เป็นแบบตุ่มๆ ข้อตุ่มกลมๆ อุ๊ย เป็นบอลจอยครับ
และมาร่วม
อันนี้บอลจอย
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์
กับ
เราฝันหรือยามตื่น
อันนี้
ถ้าเธอคิดเหมือน
เป็นแท่งฟ้าๆขึ้นมา
โปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
อ่ะ บิ๊กลาเซนกัน บิ๊กลาเซนกัน เป็นยางๆนะครับ ขอบนอกนี่เป็นยางๆ มือนี้ ก็จะอยู่สภาพนี้ ตามด้วย
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใคร
ลาเซนชูริเคน
รอ ไม่ว่าจะรักใคร
เดี๋ยวนะ แล้วอันนี้เขา เขามีไว้ใส่อะไรอ่ะ มัน มันไม่พอดีนะฮะ อันนี้ไว้ใส่อะไรอ่ะ มัน มันใส่ไม่ได้ทั้งสองอันเลยนะ จะมีแต่มือฟ้าที่ใส่ได้ นี่ ไอ้แท่งฟ้าใส่ได้ทั้งสองอย่างครับ แต่อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
หรือเป็นพลังอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกัน
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่
<laughs> อันนี้ผมจำไม่ได้
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ
ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้ ได้ไหม
เปลี่ยนมือครับ เปลี่ยนมือ
สักทีใครสักคนที่มีจิตใจ
โอ้
ที่
โอ้เหนียว โอ้ อืมอืม
พร้อมรักกับฉัน
อืม เป็นข้ออย่างเงี้ยฮะ
คงจะได้พบเจอ
อือหือ แน่นๆครับ แน่นๆ โอเค อืม ลาเซนกัน
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใคร โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉัน
ลาเซนจูริเคน
มาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์
ต้องถือขึ้นข้างบนบนนะ
หรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืน โปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
เปลี่ยนใบหน้า ดึงลง โอ้ดึงลงยากนะครับ ติดคอเสื้อ เดี๋ยว เก็บ เก็บดีๆ ลาเซนชูริเคน ลงไปดีๆก่อนนะ โอ้ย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 เกาะกันสนุกสนาน เออโอเค ต้องเงยหน้าเยอะๆครับนารูโตะ แล้วก็ดึง ดึงครับดึง โอ้ ไม่ง่าย อ่ะ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
ใส่โหมดเซียนเข้าไปด้วย
สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก
แล้วใส่เข้า อืม โอ้ใส่ยากนะเนี่ย
ไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
อืม แล้วมันจะออกไหมเนี่ย อุ้ย ตกใจ <laughs> เออ ถ้าใจให้ดีดึงออกมาเลยนะครับ ดึงหัวออกมาเลย อ่า ตัวนี้เป็นยางๆระวังขาดนะฮะ ตัวผมข้างล่างเนี่ย
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
แล้วก็
ข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
โอเค อ๋อ มันต้องบิดท่านี้ ท่านี้
จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร
เออ เท่ดี
รวมใช้
แต่เท่าที่ดูอุปกรณ์มันน่าจะใช้กับนารูโตะปกติไม่ได้นะฮะ
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดของนารูโตะอุซุมากิ คุราม่า Link Mode ครับ เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของอุซุมากินารูโตะคุราม่า Link Mode ครับ อุซุมากินารูโตะ อุจิวะซาสึเกะ ฮารุโนะซากุระ ฮาตาเคะคาคาชิ โอบิโตะ โอโรจิมารุ โมนาลิซา คุโรซากิอิจิโกะ ซอนโกคู เวจิต้า หยำฉา มาจินบู คลินบาตัน เท็ด โซโล แบล็กวิโดว์ แบล็กเมจิกเชียนเกิร์ล เซลเฟิร์สฟอร์ม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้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  โอ้